สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านผู้ชมได้มาอยู่กับเกม ของท่านผู้พันแซนเดอร์ นั่นคือจุดกำเนิดของ KFC นะฮะ แล้วท่านผู้ชมได้ชม การเล่นของผมนะ PeePo SoLo นะฮะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเป็นผู้พันแซนเดอร์ โอเค ไปเลย let's go ฮ่าฮ่าฉันจะจับแกมา ทำเป็นไก่ย่าง KFC กด รีบกดสิครับ กดเลย โอเค เดี๋ยวเราดูกล้อง อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ แถวนี้มีกับดัก ทำลายทิ้งไว้ก่อนอ่ะด้านซ้ายด้านซ้ายมีเหตุด้านซ้ายมีเหตุ ด้านขวาก็มีเหตุแต่ด้านซ้ายใกล้กว่า อยู่ไหนจะไปไหนฮะ มันอยู่นี่มันอยู่แถวนี้ กดวิ่งไวกดวิ่งไว เตรียมตัวตายกันได้แล้วไอ้ไก่น้อย ฮ่าฮ่าฮ่า นี่หมายฉันจับไปทอดซะดีๆ หรือจะเป็นไก่ย่างนะฮะ ว้าวมาสิจ๊ะ ขอหน่อยแล้วกันทีหนึ่ง <laughs> มา ฉันจะจับแกทำอาหาร ในขวานี้เราก็เบิดกันจังนะ ทำลายกับดักก่อน เฮ้ย มันมีใครอยู่แถวๆนี้ ตีกล่องก่อนเผื่อมันหลบอยู่แถวนี้ อ่าฮะ เดี๋ยวนะระเบิดพวกนี้เราสามารถทำลายได้ไหม เฮ้ยตีทำลายได้นะท่านผู้ชม ตีทำลายได้ ไม่มีใครมาช่วยจริงเด็ ไม่มีใครมาช่วยเพื่อนเลยเว้ยท่านผู้ชม เราไปด้านขวาก่อนดีกว่าวิ่งด้วยความไว ติด เดี๋ยวเธอนะ เดี๋ยวฉันจะจับแกมาทำไก่นั่นน่ะนั่นน่ะมีอยู่ในกล่องซะด้วยโอ้ยมองไม่เห็นเลยทุบแม่งนี่ <laughs> ฉันเห็นตีนไก่ เตรียมตัวตายซะเถิด เป็นไงล่ะถอนขน จับย่างซะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไปแล้ว โอเค เราจะไปด้วยความไว โอ้ มีคนเปิด ประตูท่านผู้ชม ไม่นะ เราจะแพ้แล้วเนี่ย นี่ตีไปทีนึง ขออีกทีนึง ชาร์จนานจังใกล้แล้ว ไม่นะ โอ้ยแม่งหนีไม่ได้ โอ้โหพระเจ้าช็อต โอ้โห เฮ้ย เราเก็บไก่กินได้ไหม <laughs> ทำเสร็จเรียบร้อย โอ้โห ท่านผู้ชมแพ้นะฮะ ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวเป็นว่า เดี๋ยวผมเล่นอีกตาหนึ่ง แต่ว่า ครั้งนี้ผมจะเล่นเป็นไก่นะฮะ เป็น Survival Chicken ไปแล้วครั้งนี้เป็นไก่นะฮะ follow ไปเลย ซึ่งไก่ผมจะเป็นสีอะไรก็เดี๋ยวคอยติดตามชมกันนะฮะ โอ้โห หน้าตาเราเป็นผู้พันเซนเดอร์ ก็เป็นไก่ธรรมดานะฮะ โอ้โห นี่เราสามารถเลือกไก่ได้ ไก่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 ป๊อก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  กดเริ่ม เราเป็นไก่สีฟ้าไปแล้วกันนะ จะได้เป็นการแยกร่างนารูโตะ <laughs> เกี่ยวอะไรกันวะ โอ้ เราวิ่งเข้าชนก็กลายเป็นไก่กล่องนะ ไก่แพ็คกล่อง อันนี้เราควรไปทำลายพวกนี้นะ เอ๊ะ ระเบิดอยู่ข้างล่าง ฟึบ เก็บ อ๋อ เรากดดูกล้องแล้วเดี๋ยวไปทำลาย ด้านขวานะ ใกล้ถึงแล้ว เฮ้ย ผู้พันอยู่นี่ ผู้พันอยู่นี่ ผู้พันอยู่ใกล้ๆเลย วางระเบิดไปจบข่าว เป็นไงล่ะ ผมไปเอาระเบิดข้างล่างก่อน ระเบิดอยู่แถวนี้ มีคนเก็บระเบิดไปละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปจิกเครื่องเลย ผู้พันอยู่ข้างบน อยู่เหนือหัวเรา กำลังเดินเข้ามา อยู่แถวนี้สินะ อ้าว เดินเตลิดเครื่อง <laughs> กูเล่นอะไรเนี่ย ไอ้นี่คืออะไรอะ โอ้ จิกเอา จิกครับจิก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 เครื่องจิกเครื่อง ต๊อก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 ผู้พันกำลังมาแน่นอน มาใกล้ๆแล้วไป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 แล้วผู้พันมา หนีก่อนโอ้โหทำลายกับดักด้วย ทำลายสิ่งขวางกั้นหรือ ผู้พันอยู่ใกล้ๆโอ้โหอยู่แถวเนี้ยผมออกไปไม่ได้เลยออกไปปุ๊บเครื่องขึ้น เอาสัญญาณเตือนไม่ขึ้นละ ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะโอ้ยโอ้ยไปแล้วครับไปแล้วโอ้ยตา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 ย โอ้ยไม่นะโอ้ยเจ็บครับเจ็บ บอกเลยว่าเจ็บอย่างแรงนี่ เป็นไก่กองไปแล้ว เจ็บครับเจ็บเจ็บเจ็บมาก เจ็บแทบจะขาดใจ เพื่อน หิวหน่อย โอ้ขอบใจมากขอบใจมาก มีการหิวให้เราละ นี่คือ ด็อกเตอร์เอก <laughs> ด็อกเตอร์ไข่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ อย่าไปทางนั้น คือเราจะแย่ไหมเนี่ย สงสัยเราจะเป็นสายโจ๊กนะท่านผู้ชม เก็บระเบิดก่อน เก็บสิ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ผู้พันอยู่ข้างล่าง ไม่สนใจระเบิดต่อหน้าต่อตาจิกด้วย เยี่ยม เยี่ยมครับเยี่ยม เราหนีได้แน่นอน ครั้งนี้จะไม่มีใครได้กินไก่ KFC ฮ่าฮ่า ไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วเพื่อนรีบหนีอ้าวใครโดน ใครโดนวะ เย้ท่านผู้ชม winner ผมได้มีชีวิตรอดนะ ได้ไปขยายเผ่าพันธุ์ไก่แล้วนะฮะ โอเค เป็นยังไงบ้าง ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะ ถ้าถูกใจ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ถ้าหากว่ายังไงมีอะไรอยากจะให้ผมเล่นนะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลย แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ See you next time บ๊ายบายจ้ะ นอนหลับฝันดีนะจ๊ะ